ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับท่านท่านผู้คุณน้าทุกคนนะครับ
ไม่เรา
บอก
เราเพิ่งเจอกันวันก่อนนะฮะ
วันไหน
วันที่ สงกรานต์ไง
สงกรานต์อ่า
ครับ
ครับผมมาพูดฝั่งนี้บ้าง สวัสดีครับ นะ
อะไรเอ่ย ขอบคุณครับ
อะไรครับ I'm so cute thank you I know
อะไร อ๋อวันนั้นน่ะนะ
ครับปกติเอ่อ พูดได้พูดไปเรื่อยๆใช่ไหม เราเริ่มนึกไม่ออกแล้วว่าพูดอะไรดี เล่นมุกใช่ไหมครับ เล่นมุก มุกอยู่ข้างบนนะหยิบมา
เมื่อเมื่อกี้ได้ได้ดูไลฟ์หรือเปล่า
ได้ดูไลฟ์ไหมครับ
เออใช่ อ่า
ใครใครเล่นมุกดีสุดนะ เอาเงียบเลยขอโทษครับ ผิดไปแล้วครับ เล่นมุกดีสุดใครใครกบผมกบนะเมื่อกี้ผมกบเลยนะอึ้ง อึ้งไปเลยคุณผู้ชม กดโดนเอาไปด้านนี้แทน นี่เราจะมาเอ่อ stand up talk กันนะครับ เป็นไงบ้างครับเดินทางมาสะดวกสบาย ไม่ใช่สิเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เดินทางมาสบายดีไหมเออยังไงใช่
ยังไง อ๋อ เขาก็เดินเขาก็นั่งรถมาดิ
เออขอโทษลืม
เขาลอยมา
รอมา เฮลิคอปเตอร์มาจอดไว้ไหนครับ ที่ตึกนี้โอ้โห ดีครับดีมีใครนอกจากเฮลิคอปเตอร์ไหมครับ มาจากเชียงใหม่นี่เครื่องบินมา
จริงไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรดูเรือเก๋ๆเลยครับ คลองแสนแสบอยู่ตรงนี้เหรอพี่ อ่าผมคือผมอยากรู้ว่าคลองที่เขาแบบขึ้นเรือกันเนี่ยมันคือคลองอะไร จริงๆเหรอพี่จริงๆ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ ปกติเขาบอกว่ามันจะมีคนเล่นมุกมามีใครมีสักมุกไหมฮะ ไม่มีเหรอ อ่ะครับผมครับ
เฮ้ย ชอบเลขสิบแปด ชอบเลขแปด
เชิญ
นั่นไงว่าแล้ว
หมดเวลาแล้วจ้า
โอเคครับขอโทษ
ถ่ายรูปเลย
งั้นเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
โอ้
เป็นคิวสวัสดีจ้าทุกคน
เปลี่ยนตัว สวัสดีครับ
เป็นอ่ะเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ วันอาทิตย์ ทำไมพูดอะไรอ่ะ
มันดึกแล้วครับมันดึกแล้ว
มันดึกแล้ว
เป็นวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบ
ไม่มีนาฬิกาดู
ก็เกือบเกือบอยู่มันคือห้าสิบสองห้าสิบสาม
และอีกยี่สิบวินาที
ใช่
ใช่ ก็เนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะรอดูซีรีส์พร้อมกันทุกคนนี่แหละเพราะว่า
ถูก
จริงๆ อี พี สามก็ยังไม่ได้ดูกัน
ใช
ใช่
่
พูดอะไรกันหรือยังดูอย่างยัง
ได้ดูกันหรือยัง อยากดูอะอยากดูอยากดูมากเลยทุกคนอยากดูไหม
ใช่
ถ่ายรูปดีกว่าไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้จะพูดอะไรก็ร้องเพลง
มีคำถามอะไรไหม
อ๋ออ๋อจะร้องเพลงเหรอ
ไม่ไม่พวกพี่พวกพี่จะร้องเพลง
เธอทำยังไง
เฮ้ย
เธอทำยังไงใจทำยังไง baby พอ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  นี่ เอาให้รู้แค่เหมือนเหมือนเหมือนใน YouTube
ใน teaser ใช่
ครับ
ถูก
ใช่เนี่ยเดี๋ยวว่าหลังจบซีรีส์นี้แล้วอ่ะเดี๋ยวเพลงก็จะปล่อยแล้ว ใช่
ใช่
ก็ฝากทุกคน
หลังจบซีรีส์ตอนนี้วันนี้
ใช่จบแล้ว ตอนจบตอนนี้จบตอนนี้หลังจบซีรีส์ อี พี สามนี้ก็จะปล่อยเพลงต่อออกมาเลย
ใช่
โอ้นานเกิน
ใช่ รู้รู้รู้สึกว่า
ไม่ด้วย
ว่ามีคนแอบมองอยู่สองคน แอบมองแปลก
แอบด้วย
ๆไม่ใช่ ใช่ ก็
เออให้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยวิ่งมา อันนี้อันนี้อันนี้
หมายถึงหมายถึงพี่พูด
เอาแบบ
ครับ
ครับ ครับคี
ครับผมคุณ Ashi
ครับ
อ๋อไม่ใช่
ถามอะไร
ลืมลืมเกาะหูนี่เกาะหู
รู้อะไรที่
อ่า เต้นอ่ะสักสักเพลงเต้นไหมฮะ เต้นเร็วมา one Two รู้ว่าเรื่องที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อพี่เข้าไปแทนที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก ถือว่าจบพร้อมกัน ครับ จริงๆซีเต้นได้ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ซีเต้นคนเดียวให้ดูอ่า
Keen ร้องซีเต้น
อ่า ได้ไหม
โอเค
รู้ว่าเรื่องที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อ พี่เข้าไปแทน ที่รัก ก็คือที่ที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก ในที่สุดก็เต้นได้แล้ว
ภูมิใจ
ภูมิใจ เก่งมากครับ
ก็วันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนอีกวันหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับ มีใครร้อนไหมครับ นั่งอยู่บ้านเฉยๆเปิดพัดลมเบอร์สาม ก็ไม่พอ มีอะไรพูดไหม
ครับ ร้อนร้อนครับ ใช่ขับรถมาร้อน
แดดร้อนไม่เท่าความคิดของซี
พี่อ่านพูดความจริงนี่สีเขินนะเนี่ย
จริงไหมครับจริงไหมจริงไหม
ก็
เขินแบบในไลฟ์ทำยังไงนะ
หล่อไหมคุณหล่อจังเลย
ก็ลองธรรมดาธรรมดา
ไม่ธรรมดานะคนคนนี้
น่ารัก
อ่า ฮันแน่
เอางี้ดีกว่า
ไม่เราไม่ dead air จะพูดไปเรื่อยๆเอามีคำถาม
เอางี้ดีกว่าทุกคนมีคำถามไหมว่าอยากรู้อะไรใช่
อี พี สามอ่ะอยากดูมากเลย ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้อยากดูจริงๆอาทิตย์ที่แล้วที่แบบทวิตกันว่า อี พี สามจะมาเซอร์ไพรส์ไหม นั่งรอดูเหมือนกันว่าจะเซอร์ไพรส์มีไหม
ใช่
ไม่มี
เพราะว่าพี่ก๊อฟที่เป็นผู้กำกับก็แอบ spoil ว่าดี
ดีเข้าที่พี่ป้องลง Twitter ว่าพี่ Keen ถามว่าพี่ป้องครับ อี พี สี่ดีไหมดีพี่ป้องบอกว่าดีทุก อี พี อ่า
แต่ไม่ให้ดูนะ ให้ดูพร้อมกัน
แต่ไม่ดูไม่ดูให้ดูของกัน
Not react
ใช่แต่เราก็ลุ้นทุก อี พี เลย มีใครชอบชอบฉากแบบ ชอบฉากแบบว่าเขาโชว์ซิกแพคไหม
อุ้ย
จริงผมอยากเปิดคลิปให้ดูมากเลยอะคลิปที่พี่อั๋นวิดพื้น
วิดพื้น เอาจริงๆว่าช่วงนั้นอ่ะมันคือช่วงที่ไม่คิดว่ามันจะมีซิกแพคไงก็เลยแบบอุ้ยกินไก่ทอดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่
มันมีที่เห็นชัดมันมี เออ มีมีทุกคน
ของจริงของจริง บอกเลยว่า เขาไงของจริง เอ้ย ทุกทุกครั้งที่เขาแบบปึ๊บขึ้นนี่แบบ อากาศร้อนขึ้นมาทันที ใช่ไหมคีน
ครับครับ
เออครับครับ ซีซีเป็นไงบ้างพูดคุยหน่อย ใช่ซีอยากบอกทุกคนมากเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ถูก แบบนี้นะ
ตอบแบบดารา
เขาเป็นดาราตัวใหญ่ ดาราตัวใหญ่
พูดถึงดาราตอนนั้นอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลอ๋อตอนนั้นอ่ะคือเหมือนอันว่าจะได้เอารถมาที่นี่ใช่ไหมแล้วซีอาสาไปส่ง อ่าพอพูดส่งถึงบ้านปุ๊บอยู่ดีๆพูดมาขึ้นว่าอุ้ยได้ส่งดาราด้วยว่ะแล้วอยู่ดีๆก็ แล้วแล้วอยู่ดีๆก็อุ้ยกูเป็นดาราดีกว่า อันนี้เรื่องจริงไม่มีการแต่งเลย จริงจริงแล้วแล้วพี่ก็ รับ react ไม่ทันช็อกอยู่
อุ้ย มันอย่างนี้ใช่ไหม
ชอบ
มีเรื่องมีอยู่ว่าก่อนพี่ฟุกจะถ่าย ขออนุญาตหยิบไมค์นะพี่ผมลืม เรื่องมีอยู่ว่าคือเหมือนซีกับพี่ พี่ไม่มีใครนั่งก่อนพี่ฟุกนะ ไม่พี่ใส่สีนั่งตรงนี้มีพี่ใส่สีอ่ะพี่ใส่สีนี่ Keen พี่ฟอร์ด
ไม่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 
ซี ใครคนหนึ่งวะ
มั่วหมดเลย นี่นะ
อ่ะอ่ะเอาสถานการณ์จริงใครนั่งไหนไปยืน
นี่นะ อ่ะ Keen
อ่ะ Keen อ่ะริมตรงนี้อ่ะ
Keen ริมนี้
นี่
Keen ตรงเนี้ยคือฟุกพี่ฟุกแล้วตรงเนี้ย
อ่ะพี่ฟุก พี่อั๋นไงพี่ไงแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออ
เรื่องมีอยู่ว่าสองคนนี้เขาคุยกันว่าแบบเอาเลยเอาเลยผมก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรแล้วเขาก็เริ่มตักมาแล้วพี่ฟุกก็หรือใครคนพูดขึ้นว่า เออเนี่ย เรา เอาถ่ายด้วยแต่มันไม่ยอมกิน ผมก็เลยแบบว่า เฮ้ยใครวะเขาจะไม่แกล้งใครสักพักหนึ่ง เขายกมาละยกมายกยกกล้องแทนที่ผมผมก็แบบฮะผมเหรอ
เราต้องกินไงไม่ได้มีกล้องอยู่
แล้วก็กิน ใช่แล้วกินแล้วก็กินไปสักพักหนึ่งพี่ใจหรือว่าพี่ฟอร์ดบอก ถ้าเป็นพี่เล่นนะพี่จะกินใบเตยเข้าไปด้วย
ไม่ไม่อ๋อเพราะไอ้กลุ่มแฟนผมอะคือถ้ามันเล่นอะมันไม่ได้แค่ป้อนไง
อ่า
มันเคี้ยวเลย <laughs> มันเคี้ยวเลยใช่ใช่
แต่อร่อยครับคนป้อนดี
ดีไหมดีไหม ดี
เก่งมาก
number one
จริงแต่ว่าถ้าเกิดเห็นซีเล่นจะคมกว่านี้ อ่ะสักเม็ดหนึ่ง
โทษที่ผมพูดไม่ค่อยเก่ง อะไรนะครับ หมดหมดหมด
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยโหวตนะครับเห็นใน Twitter คนโหวตขอบคุณนะครับ เห็น ที่ที่โหวตนะครับแล้วก็เห็นขึ้นมาพูดพลาด พูดพลาดแปลว่าอะไรอ่ะ เร็วขึ้นมาเร็วใช่ ใช่อะไรนะครับ งานโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
นี่นั่งกดจนฟิล์มลอกไงคือแม่แม่ผมเขาบอกว่า ทั้งวันเขานั่งกดอย่างนั้นนะเขาบอกฟิล์มเขาลอกแล้ว ใช่มันมันต้องบวกเลขไงเก่งเลขแล้วได้เกรดสี่แล้ว
ที่เราต้องเหมือนแบบว่าที่มัน detect ว่าตัวเองไม่ใช่ robot
ใช่
อืม
นั่นแหละ
เขาคุยภาษาคอมกันเนาะภาษา C เนาะ
ภาษา C
เออชื่อ C ด้วยเนาะเออใช่ อ่ะงงงงงงง
มันมันต้องมี topic ที่แบบว่าเราจะคุยกันได้เรื่อยๆเลย มีไหมฮะนำเสนอมา งานดูหนังงานดูหนังไปไหมครับไปไหม
พรุ่งนี้นี่ใช่ไหมพรุ่งนี้
วันยี่สิบสาม
อ๋อครับ
นี่ยี่สิบแปด
อ๋อมันมีอีกวันหนึ่งอ๋อ
อ๋อบัตรบัตรยี่สิบสาม
บอกว่าวันที่ยี่สิบ
ไม่มีบัตรกับตัวเลย อ่ะอุ้ยรู้แล้ว ทั้งตัวมีอยู่ยี่สิบที่เป็นเงินสด ฮะ อืมโอ้ยราคาอีกเยอะเลยนะยี่สิบบาทอะ เฮ้ยแต่ว่าสงกรานต์อะทุกคนไปไหนกันบ้าง เออ มีด้วย
อ๋อใช่เจอเจอหลายคนเลยจำได้ เขาไปนั่งกรี๊ดอยู่หน้าเวที ไม่ผมขึ้นมาเขากรี๊ดอุ้ยน้องซีน้องซีน้องซี
เฮ้ยคุณเป็นดารานี่หว่า
บางบางครั้งผมชอบลืมตัวไง บางครั้งชอบลืมตัว
ลืมตัวว่า
แบบเป็นดาราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ เฉยๆแต่พี่หลุยเป็นดาราแล้ว
เฮ้ยแต่วันนี้เขาไม่มา
เราเราเราเมาส์เรื่องพี่หลุยไหม เออเราเมาส์เรื่องพี่หลุยนะ
ตอนนี้จามแล้ว จามหนักเลยตอนนี้
คือโทษอีกหน่อยหน่อยนะลืมของ คือวันนี้ถ่าย TikTok ไปแล้วเจอ one o zero nine คือคือเราอะเราก็แบบเรานั่งรถอยู่ไงเรากำลังมาตึกนั่งรถอยู่เราก็แบบแปลว่าอะไรวะก็นั่งแกะ one zero nine work fly มันก็มีคนคอมเมนต์พี่หลุยว่า พี่หลุยใส่ปลอกแขนมาอะไรคะอะไรเงี้ยพี่หลุยตอบว่า
ผมเดียวกัน
กันแดดค่ะ จบ
เขาบินยามเช้าไงลิ้น
เขาบินยามเช้า
ลิ้นพันหน่อย
เออใช่ใช่ใช่
เขาเขาเขาแคปชั่นครับ
เก็บรายละเอียดนะเนี่ย
ดูเหมือนกัน
ไม่ครับเข้าใจไหมครับรู้ไหม
ก็จริงๆแล้วคือในกองถ่ายพี่หลุยมีฉายานะฉายาเยอะมาก
เช่น
อ่ายกตัวอย่างคือ พี่หลุยนักบินนี่ทุกคนอยากเรียกแล้วแหละพี่หลุยนักบิน
อ่าพี่หลุยนักบินใช่ใช่ พี่หลุย
ครับ
หลุยพี่หลุยนี่น่ารักมากเลยนะครับ
อ้าวแต่จริงๆทุกคนในนี้มีฉายานะ
อ่า
อ่า
ผมไม่มีนะพี่
โอ้เยอะเราอะ
เลยเหรอ
มีมีมีอะไรบ้างอะ
ไม่มีไง ไม่ใช่แต่คน
อะไรนะ King of Energy อะไรอย่าง
จริงเหรอ
มีมีมีเยอะมีเยอะ
ไม่รู้เลย <laughs> มีไหมคนซีคนซีคนซีเด็กซึน
ผมไม่รู้ไงเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ทุกคนก็เรียกไงเขาเขาจะเรียกไม่ให้เราได้ยิน
อ๋อใช่ คือคือพวกเออใช่ใช่แล้วก็มีแบบรู้แล้วที่เราคุยกันอ่ะมันจะมีฉายาให้เราแบบแทนเป็นสัตว์โลกแต่ละชนิด
อ่า
อ่า ว่าแต่ละคนน่ะเหมือนอะไรเดี๋ยวจะให้ทุกคนทายก่อนว่า
อ่ะ
Keen เหมือนอะไรแล้ว Keen ก็บอกไปว่า Keen เหมือนตัวอะไร
คินอะคินไม่รู้ดิว่าคิน
ไม่ไม่ Keen รู้ไหมว่าตัวเองเป็นตัวอะไร
ตัวอะไรพี่ อ่าคิดทุกคนว่าคินเหมือนตัวอะไร
อ่ะ ลาบูบูไม่ใช่สัตว์
คินเหมือนสล็อตใครใครบอกคิน
เอาลาบูบูคือลิงเหรอ โหเคี้ยวหมู
ไม่ใช่กระต่ายเหรอ
มันมีเอ้าไม่มีเหรอ
ก็หมีแต่ทำไมลิงมีหูอะ ไม่แต่อันนั้นเขาบอกมันคือร่างแท้มันไม่ใช่เหรอ ลาบูตองนี่คือมุกใช่ไหม อันมัน ผมขอโทษครับมาต่อเรื่องสัตว์กันดีกว่านะฮะ สัตว์ผมเป็นอะไรนะครับ เหมือนหมา ได้ได้ครับได้ได้ก็คือเหมือนหมาเด็กจริงๆเหมือนเราเป็นตัว
อ้าว อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้นึกก่อน
อ่าโอเค
อ่า
อ่า
อ่ะแต่สองคนนี้มีแน่ๆสองคนนี้มีแน่ๆอ่ะเริ่มจากซีเนี่ยซีมีแน่นอน
คนก็น่าจะรู้แหละ
ถ้าทุกถ้าคน ใช่ถ้าคนเคยดูไลฟ์อ่ะก็จะรู้ว่า ซีเหมือนตัวอะไร อ่ะทุกคนว่าเหมือนตัวอะไร
เนี่ยคือคือคือไม่ต้องเดาก็ได้คือแค่มองหน้าผมก็รู้แล้ว
อยากอยากให้ทุกคนลองดูซีลองหันมาทางนี้ไม่ก็หันมาทางนู้นก็ได้แล้วทุกคนลองเรียกซีแล้วซีก็หันไปมองแฟนคลับ
เออ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เอ้
เฮ้ย
ยวันนี้ผมไม่ช้า
ไม่ไม่ ของของจริงเขาอย่างนี้อ่ะลองเรียก ของจริงอย่างนี้ ใช่ไหม
มันมันต้องมีแบบว่าจังหวะแบบ slow เอาใหม่ จังหวะเหมือนแบบว่า จังหวะเออจังหวะแบบอึกก่อนอะอึกแล้วค่อย
สโล
เดี๋ยวว่ามันจะแบบอึกแล้วค่อย ใช่ไหมพี่
ไม่มันคุณเคยเห็นในซีรีส์ไหมแบบที่มันทำอย่างเงี้ยแบบ สมมติ ลองเรียกลองเรียก ไม่อย่างนี้อย่างนี้
ดี
หล่อนะ รู้สึกหล่อนะ
กลับบ้านเราดีกว่า
ขอไปนั่งหวีดด้วยได้ไหม
แล้วคุณอ่ะคุณตัวอะไร
เอาจริงป่ะผมว่าเหมือนสล็อตเหมือนกันนะเคยดูซูโทเปียป่ะ เหมือนป่ะ
อ้าวฝาแฝดละ
แกต่างไหม
จะต่างไหมแต่เพื่อนผมก็บอกเหมือน
ใช่ไหม ต้องมาจากซูโทเปียด้วยที่แบบค่อยๆยืดตอนปาก
เราเผ่าพันธุ์เดียวกัน
พี่อ่านเป็นอะไร
โดนโดนล้อว่าเป็นอาบังก้า
จริงเหรอ
เหมือน
โหทุกคนเลย
ไม่เหมือนนะพี่
อะไรนะพี่มุกพี่เน่ไอ้ฟอร์ดทุกคนเรียกอาบังก้าหมดเลย
ผมว่าพี่หล่อมากนะพี่
โอ้คนนี้เขากอดด้วยเขาอยากกอด
จริงเหรอมาก่อนเรา
เมื่อก่อน
ขอบคุณครับ
พวก
เลยเลย ไม่พี่อยากลองทำหน้าอะไรพี่ ไม่ไม่ดู
กดกดหยุดแล้วเอามาให้ดูหน่อย
<laughs> โอเค แล้วผมตัวผมตัวอะไรนะหมา หมาจริงเหรอ
พันธุ์อะไร
พันมีพันด้วยเหรอ
มัน
ไซบีเรียน โกลเด้นอ๋อใช่ใช่มีคนเคยบอก
มันมันมันมีซีนที่อยู่ที่ พวกเราเต้นอยู่ในตอกใช่ปะ
อ่า
แล้วที่เขาโดนอุ้มมามานั่งที่เก้าอี้แล้วหน้าเลี้ยเขาแบบ
คือพี่พี่กอบบีบว่าพี่อยากให้มันแบบว่าอยู่ดีมีคนลักพาตัวเราอะแล้วเราก็อยู่ดีแล้วก็อึ้ง แล้วคือมันก็เป็นด้านนี้แทนนะ
เหมือนหมาสงสัย
แต่มันก็เหมือนเนาะ
เหมือน
เหมือนแบบเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่เพราะพี่ก๊อฟอะเขาบีบขอบอกว่าหน้าเหมือนหมาสงสัย แล้วเหมือนจริงแบบ ไง ไม่เคย
อ่า เราถ่ายรูปกันไหม
ถ่ายรูปอ่าดีครับ
ถ่ายรูปไหม
โอ้
ใช่ถ่ายรูปไหม
กลับล้างเลย
มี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 เอ่อสัญลักษณ์ปริศนาข้าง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 มาเมื่อกี้ว่าอย่างไง
อ่า
มีมีสัญลักษณ์ปริศนามา
เขาบอกว่า หยิกแก้มคนข้างขวา
อ่า เออ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมตรงบีฟ
ตรงบีทเอาอีกรอบนึงโอเคอีกรอบนึง เอาเอ้ย เอางี้ผมหยิบผมหยิบคุณมาแล้วคุณหยิบของคืนบ้าง ของดีมีรอบเดียวนะครับ
วันหลังมาดูใหม่
โอเคมาถ่ายรูปกัน
โอเคเดี๋ยว เราจะได้ ได้ครับนั่งกับแฟนคลับเอ่อ ตรงนี้นะ
นั่งกับแฟนคลับ
เป็นละ
อ๋อ
เนี่ยเออแล้วมีเรื่องหนึ่งทุกคนชอบเรียกชื่อสลับกัน เขาบอกหน้าเหมือนกัน จริงไหม จริงเขาบอกทั้งคู่จะหน้าเหมือนกัน โอเคครับทุกท่านก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับว่าที่มาวันนี้แล้วก็ขอฝากซีรีส์ อี พี สามด้วยนะครับผมขอฝากติดแฮชแท็กเอ่อ
Only Blue Series
Only Blue Series อี พี สามนะครับผม
ใช่
ขอแค่อันนี้อันเดียว อันนี้
ขอแค่อันเดียว
อันนี้
อัน
อันนี้อันนี้ก็ได้
นี้ อืมอะไรอีกอ่ะ
อันนี้ไงมีป่ะอันเนี้ย
อ๋อ
เออ อันนี้อันนี้อันนี้
นี่
feel feel นี้ อันนี้เหรอ
อีกอะไร เออ
ขอบคุณนะครับ
หรือว่าข้างหลังส่งไปเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะ
โอเค ทุกคนอย่าลืมดูกันด้วยนะครับอีกยี่สิบนาทีเท่านั้น
ใช่ครับยี่สิบ
สิบห้านาทีโดยประมาณ
ใช่ ได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับขอความกรุณาอุทิศตามดูอุเบกขาด้วยนะครับ
รบกวนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
กลับบ้านดีนะครับเดินทางปลอดภัย โชคดีมีชัยโชค ขอบคุณครับสวัสดีครับ อะไรนะครับกดบัตรสาธุครับผม อ๋อ เดี๋ยวเราทำอะไรอ่ะเรา โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอ ขอแค่นี้
โอเคนี้ทุกคนลงด้านนี้ก่อนเลยมาเลย เอาเดินเดินไปก่อนเดี๋ยวพี่วิ่งไป
เราเราเราจะไปด้วยกัน แต่นี่
สวัสดีครับ
อย่างนั้นเราเราไม่
สวัสดีนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย